แล้วเขาก็บอกว่าสินเชื่อของผมผ่านการอนุมัติให้กดทำสัญญาบนแอปนะครับ ถ้าตอนนี้คุณเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องการใช้เงินด่วนๆนะครับผม แล้วคุณก็เป็นอาชีพอิสระนะครับ หรือจะเป็นพนักงานประจำก็ได้นะครับ ขอให้มีเงินรายได้เนี่ยเข้า statement นะครับย้อนหลังติดต่อกัน 6 เดือนนะครับผม เราก็สามารถสมัครตัวนี้ได้ครับ เป็นแอปกู้เงินถูกกฎหมายครับ ถูกกฎหมาย 100%ครับ สมัครได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ตอนสมัครเนี่ยเขาจะมีการเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์นะ แล้วก็มีการ recheck บูโรนะครับ แต่ว่านะครับปีที่แล้วครับผมก็คนหนึ่งแหละครับที่ติดบูโรนะครับในเรื่องของล่าช้านะครับ แล้วปีที่แล้วผมก็ทำรีวิวสดๆไว้ใช่ไหมครับ ก็ทำให้ดูขั้นตอนในการสมัครนะครับ ไม่คิดว่ามันจะผ่านอ่ะมันก็ผ่านมาให้พอใช้ค่างวดไปใช้ค่างวดไปสักประมาณผมจำไม่ได้ 4-5 งวดนะครับ มันก็เพิ่มวงเงินมาให้ผมเฉยเลยนะครับ ผมก็จ่าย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 ครับ จนมาถึงวันนี้ครับ ผมว่าทุกคนเหมือนกันนะครับ ระหว่างทางที่คุณจ่ายเนี่ย ถ้าวินัยคุณดีมันจะมีแต้มนะครับ พอมีแต้มเนี่ยหลาย ๆ ครั้งครับที่มันจะขึ้นเมนูมาว่า โอกาสพิเศษมาถึงแล้วสามารถขอเพิ่มวงเงินได้ หรือว่าจะปรับเป็นวงเงินหมุนเวียนก็ได้ครับ และวันนี้ครับที่ผมจะมาทำสด ๆ ไปกับผู้ชมครับผม สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับ ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แอปกู้เงินถูกกฎหมายนะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผมถูกกฎหมายแน่นอนครับ เพราะเขาเป็นบริษัทในเครือของ SCB ไทยพาณิชย์นี่เองนะครับ แล้วก็สมัครได้ทุกอาชีพนะครับใช้ statement 6 เดือนย้อนหลังในการสมัครนะครับ อีกทั้งนะครับจุดเด่นที่ทางแบรนด์เขาพูดไม่ได้นะครับ แต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่ผมสัมผัสมานะครับก็คือ คนที่ติดบูโร บางคนนะครับผมเห็นคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับกับตัวเราเองนะครับมันผ่านเฉยเลยครับผมแต่ก็ไม่ได้ผ่านทุกคน 100%นะอาจจะขึ้นอยู่กับในเรื่องของระดับของการติดเครดิตบูโรนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในสถานะไหนนะเพราะคำว่าเครดิตบูโรมันเป็นแค่ภาษาปากนะครับผมแต่ละคนก็มีหนี้เสียหรือว่าล่าช้าอะไรพวกนี้ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับแอปกู้เงินออนไลน์ที่ผมถูกใจนะครับที่ผมผ่านนะครับก็คือแอปกู้เงินออนไลน์ Money Thunder นี่เองนะครับตัวนี้นะใครที่สมัครไม่ผ่านนะผมแนะนำให้เว้นช่วงไปเลย 3 4 5 เดือนขึ้นไปนะครับผมระหว่างนั้นนะคุณอาจจะไปปั้น statement ใหม่ก็ได้นะครับโดยที่ช่วงปลายเดือนต้นเดือนเนี่ยให้มันมีเงินติดบัญชีนะครับผมคิดว่าหลักพันขึ้นไปแล้วกันนะครับแล้วค่อยๆทยอยออก ซึ่งวิธีประมาณนี้เนี่ยถ้าทำได้ก็ลองดูนะครับแต่ผมก็เข้าใจแหละช่วงปลายเดือนต้นเดือนถ้าคน short มันก็ไม่มีใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ย3-4 ปีก่อนตอนเป็นยี่ห้อ Thunder เนี่ยผมก็ผ่านนะผ่านประมาณ 3 สัญญานะครับ เปิดปิดเปิดปิด แล้วก็มีไม่ผ่านไม่ผ่านยาวเลยนะครับ จนมา รีวิวปีที่แล้วนี่แหละ แล้วมันมาผ่านเฉยเลยครับ รอบแรกยืนยันตัวตนโน่นนี่นั่นอาจจะสมัครใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าอนุมัติปั๊บนะครับเงินมันก็เข้ามาบัญชีเราเลยนะครับ และเนื้อหาสาระของคลิปนี้วันนี้นะครับ ผมจะมาขอเพิ่มวงเงินดูนะครับ นี่เลยอ่ะผมเข้าที่แอป Money Thunder ก่อนนะครับ นี่ทุกคนถ้าเข้าแล้วมันจะเป็นของ Abacus Digital นะครับของแท้นะ จะไม่มีการสมัครมีเจ้าหน้าที่รับสมัครไม่มีนะ สามารถโหลดได้เลยนะ และสมัครด้วยตนเองได้เลยนะครับ ใครที่เคยมีแล้วเข้ามาแล้วนะ ทุกคนหน้าแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวงเงินของเรานะครับ ของผมตอนนี้อยู่ที่ 57,760 บาท 57 สตางค์นะครับ เอ๊ะ มีเศษสตางค์มาได้ยังไงนะครับ นี่ของผมเนี่ยที่เขาอนุมัติมาเป็นสินเชื่อเงินสด Money Thunder แบบ Nano Finance นะครับ แบบรับเงินครั้งเดียวก็คือรับเงินก้อนมานะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมกดไปที่บัญชีนะครับ ถ้าเราเข้าที่หน้าบัญชีปั๊บมันก็จะดูได้ว่า เอ๊ะ ธรรมดาค่างวดเราเท่าไหร่ใช่ไหมครับ และกำหนดชำระเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงนี้ตรงกลางนะครับจะมีขอสินเชื่อเพิ่มหรือเปลี่ยนเป็นวงเงินหมุนเวียนนะครับ สินเชื่อเพิ่มนะครับ ถ้าเขาอนุมัติเขาก็จะเอาวงเงินใหม่ที่เขาอนุมัติเนี่ยไปปิดสินเชื่อตัวเดิมของเราก่อนที่เราคงค้างไว้นะครับ แล้วเศษที่เหลือนะครับ ยอดที่เหลือที่เพิ่มเติมที่เหลือเนี่ยก็จะโอนเข้าบัญชีให้เราเช่นเดิมครับ และเราก็จะเป็นสัญญาใหม่นะครับ สัญญาตัวใหม่ ยอดผ่อนก็จะเป็นตัวใหม่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นวงเงินหมุนเวียนนะครับ จากที่เรารับเงินครั้งเดียวแล้วจ่ายเป็นรายงวดใช่ไหมถ้าเขาอนุมัตินะครับก็แน่นอนนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นวงเงินหมุนเวียนนะครับ ก็คือคุณก็จ่ายไปนะครับ จ่ายขั้นต่ำหรือจ่ายโปะปิดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเงินที่เราชำระไปก็จะไปอยู่ในวงเงินหมุนเวียนครับ สามารถรอถอนออกได้ตลอดเวลา ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวกบัตรกดเงินสดนะครับผมนึกภาพนะวนกลับมานะครับ มากดกันผมขอสินเชื่อมี 2 เมนูนะครับ ก็คือขอสินเชื่อเพิ่มกับวงเงินหมุนเวียนสำหรับคุณนะครับ เมนูขอสินเชื่อเพิ่มนะครับเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นแบบผ่อนจ่ายรายเดือนนะครับ คุณจะโปะธรรมดาก็ได้ หรือจะโปะปิดก็ได้ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับคุณก็สามารถกดสมัคร ส่วนข้างล่างถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นวงเงินหมุนเวียนสำหรับคุณนะครับผมเขาบอกว่าผ่อนขั้นต่ำนะครับ 2% ต่อเดือนนะครับ แต่ไม่น้อยกว่า 200 บาทนะครับ หรือคุณจะโปะธรรมดา หรือจะโปะปิดก็ได้ ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมเช่นกันนะครับ แล้วก็คิดดอกเฉพาะที่เบิก เห็นไหมจะคล้ายบัตรกดเงินสดแล้วตัวนี้ แล้วก็เบิกเงินกี่ครั้งก็ได้ แต่มีข้อแม้คือขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ และสุดท้ายนะครับได้วงเงินคืนกลับเมื่อจ่ายค่างวดนะครับ ก็คือจ่ายค่างวดไปเงินต้นมันก็กลับไปอยู่ในวงเงินของเรานะครับ ในที่นี้สมมุติผมต้องการเงินด่วนเพิ่มนะ ผมก็กดที่สมัครครับผม ผมกดสมัครแล้วนะครับนะมันถามว่าอะไรบ้าง กรุณาใส่เบอร์มือถือครับ ก็ใช้เบอร์มือถือเบอร์เดิมนะ ที่เราเคยสมัครไว้ที่เราผูกบัญชีไว้นะครับ เสร็จแล้วกดไปต่อนะครับเขาก็บอกบันทึกข้อมูลใหม่แล้ว หน้าถัดมานะครับเขาจะให้ตรวจสอบบัตรประชาชนเราอีกรอบนะครับ จริง ๆ แล้วมันมีในระบบแล้วก็น่าจะถูกต้องนะครับ แต่เราก็ตรวจสอบดูนะครับ ทั้งหมายเลขบัตรประชาชน วันเกิด คำนำหน้าชื่อนามสกุลแบบไทยแล้วก็อังกฤษนะครับถ้าถูกต้องนะครับเราก็กดยืนยันข้อมูลถูกต้องครับผมเสร็จแล้วจะมาสู่หน้าต่างนี้นะครับเขาบอกว่ากรุณาตรวจสอบข้อมูลบัตรประชาชนนะครับเราก็กดที่รับทราบครับผมเสร็จแล้วมันจะถามเลขหลังบัตรประชาชนเราครับเราก็กรอกไปครับแล้วก็กดไปต่อนะครับก็จะมาสู่หน้าใส่รหัสพินอีกรอบหนึ่งครับใส่เสร็จก็จะบอกว่ายืนยันตัวตนสำเร็จครับกดทำรายการต่อปุ่มสีน้ำเงินครับมาสู่หน้าถัดมานะครับจะอธิบายขั้นตอนไว้นะครับว่าขั้นตอนการขอสินเชื่อเพิ่มของเขาเนี่ยมี4ขั้นตอนนะครับ 1. ส่งเอกสารขอสินเชื่อเพิ่มและเราจะเสนอสินเชื่อที่เหมาะสมที่สุดให้คุณนะครับ 2. จ่ายดอกเบี้ยคงค้างจากสัญญาเดิมก่อนที่จะทำสัญญาใหม่นะครับ 3. นะครับสัญญาเดิมจะถูกปิดนะครับโดยระบบจะเบิกเงินในสินเชื่อสัญญาใหม่ไปปิดสัญญาเดิมโดยอัตโนมัตินะครับอย่างที่เปเปอร์เล่าไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็4สุดท้ายนะครับก็คือรับเงินส่วนที่เหลือเนี่ยเข้าบัญชีภายใน10นาทีครับผมอันนี้ทุกคนน่าจะคาดหวังตรงนี้อยู่นะครับผมอ่านเสร็จแล้วครับผมก็กดที่เริ่มขอสินเชื่อเพิ่มครับมันจะมาสู่หน้านี้ครับเหมือนขั้นตอนเราสมัครอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ในนี้นะครับจะมี5ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกนะครับจะแบ่งเป็นอีก3นะครับผมโดยที่เป็นเรื่องของข้อมูลทั่วไปข้อมูลโทรศัพท์มือถือแล้วก็ statement ธนาคารนะครับผมกดที่ข้อมูลทั่วไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลเดิมนี่แหละครับผมฉะนั้นเราก็กดไปต่อนะครับพอกดไปต่อมันจะเข้าไปที่หน้ารายได้รวมต่อเดือนนะครับผมก็ไม่แก้ไขอะไรนะครับหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายรวมต่อเดือนนะครับผมก็ไม่แก้ไขอะไรนะครับก็กดดำเนินการต่อครับเสร็จแล้วนะครับในเรื่องของบุคคลอ้างอิงนะครับไม่แก้ไขนะครับก็กดดำเนินการต่อเช่นกันครับเสร็จแล้วเขาจะถามว่าคุณต้องการนำสินเชื่อเนี่ยไปใช้ทำสิ่งใดนะครับเลือกได้มากกว่า1ข้อนะครับผมก็จะเป็นหมุนเวียนในการประกอบอาชีพนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นลงทุนสร้างอาชีพนะครับผมติ๊ก2ข้อนะครับเสร็จแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับหน้าต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสถานภาพนะครับเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อครับผมหน้าต่อมาจะเป็นที่อยู่ในการติดต่อเพื่อใช้พิจารณาสินเชื่อนะครับผมก็กรอกไปนะครับบ้านผมเนี่ยจริงๆแล้วยังมีภาระอยู่แต่ผมก็กรอกเป็นทาวน์เฮาส์นะครับเป็นของตนเองแล้วก็ปลอดภาระนะครับผมเสร็จแล้วหน้าถัดมาก็เป็นเรื่องของที่อยู่ที่ทำงานนะครับก็ติ๊กเป็นที่อยู่เดียวกับที่อยู่ปัจจุบันนะครับผมเสร็จแล้วกดดำเนินการต่ออีกครับถัดมาเป็นหน้าที่อยู่ตามบัตรประชาชนเผอิญมันเป็นที่อยู่เดียวกันผมก็ติ๊กที่อยู่เดียวกันนะครับเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อครับตอนที่1อัน1นะฮะพอเสร็จแล้วมันจะมีสีเขียวๆขึ้นนะครับว่าโอเคแล้วก็ไปหัวข้อถัดไปข้อมูลโทรศัพท์มือถือนะครับพอกดเข้าไปตรงลูกศรก็จะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาครับคือขอการเข้าถึงข้อมูลมือถือนะครับผมกดรับทราบครับผมเสร็จแล้วก็จะมาหน้าถัดมานะครับให้ความยินยอมเพื่อใช้ข้อมูลมือถือพิจารณาสินเชื่อและเบิกเงินครับอันนี้เหมือนการทำขั้นตอนใหม่ในการขอพิจารณาสินเชื่อเลยนะครับเนี่ยพอติ๊กยินยอมทั้งหมดเสร็จก็มาด้านล่างนะครับผมยินยอมและเริ่มให้ข้อมูลมือถือนะครับตรงนี้เนี่ยให้ข้อมูลมือถือมันจะมีอะไรบ้างก็มีประวัติการเปิดปิดโทรศัพท์การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตข้อมูลการใช้งานครั้งล่าสุดแล้วก็ระยะเวลาการใช้งานนะครับเจ้าตรงนี้แหละก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เขา จะใช้ประกอบในการพิจารณาควบคู่กับ statement ของเรานะครับพอประมวลผลเสร็จมันก็จะบอกว่าคุณได้ทำรายการสำเร็จนะครับ เสร็จแล้วจะมีลูกศรสีเขียวขึ้นมาอันที่ 2 แล้วนะครับ ถัดมาในเรื่องของ statement ธนาคารครับ พอกดแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าเตรียมตัวก่อนอัปโหลด statement นะครับผมก็เลือกธนาคารที่เงินเข้าบัญชีบ่อยๆนะครับ ของผมเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ แล้วมันก็จะถามว่าคุณมีธนาคารอื่นที่หมุนเวียนไหม ถ้าหลายคนที่ทำการค้าขายแล้วให้สแกนเงินเข้าเงินเข้าอาจจะมีหลายบัญชีก็เพิ่มบัญชีเข้าไปได้อีกนะครับ ของผมติ๊กว่าไม่มีแล้วกันนะครับเสร็จแล้วก็กดไปต่อครับ ก็จะมาสู่หน้าถัดไป เตรียมตัวก่อนอัปโหลด statement อีกนะครับ ก็คือไปเข้าที่ธนาคารกรุงเทพ วันนี้มันปลายเดือนกุมภาแต่เขาก็จะเอาเดือนกันยายน 67 ถึงกุมภาพันธ์ 68 ครับ ผมก็ต้องสลับหน้าไปที่แอปธนาคารกรุงเทพเพื่อไปขอ statement 6 เดือนย้อนหลังนะครับ นี่ครับมาแล้วครับในอีเมลนะครับจะส่งรายการเดือนบัญชีนะครับ เราก็ลงมานะครับ แล้วก็กดที่ลูกศรเล็กๆนะครับเซฟลงเครื่องครับผมสลับไปที่แอป Money Thunder นะครับ เสร็จแล้วก็กดอัปโหลดไฟล์ครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเขาจะทักว่ารู้ก่อนอัปโหลดนะครับผม statement จะต้องเป็นไฟล์ PDF จากแอปธนาคารโดยตรงนะครับ ห้ามถ่ายภาพ ห้ามแคปหน้าจอ ห้ามสแกน และไฟล์ต้องเป็นไฟล์ภาษาไทยนะ ตอนเราขอ statement มันจะมีติ๊กเลือกว่าอังกฤษหรือไทยนะครับ ต้องเป็นภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วกดเลือกไฟล์ครับผม พอเลือกไฟล์เสร็จหน้าจอมือถือเนี่ยมันจะเด้งไปที่เราเก็บไฟล์ไว้อัตโนมัตินะครับ ส่วนมากจะเป็นไฟล์บนสุดนะครับ เสร็จแล้วก็ให้กรอกรหัสผ่านเพื่อปลดล็อกไฟล์ธนาคาร statement ส่วนมากรหัสของทุกคนจะเป็นวันเดือนปีเกิดแบบคริสตศักราชนะครับ ใส่เสร็จแล้วจะขึ้นสีน้ำเงินนะครับ ตรวจสอบรหัสผ่านนะครับ ก็กดไปนะครับ ตรวจสอบครับ เสร็จแล้วมันก็จะบอกว่ากำลังตรวจสอบไฟล์และรหัสผ่านกรุณารอสักครู่นะครับถ้าโอเคเนี่ยมันจะเด้งเห็นไหมเด้งสีเขียวเขียวเขียวครบทุกเดือนนะครับผม แต่ถ้าใครที่ไม่ครบทุกเดือนแสดงว่าขาดเดือนนั้นไปนะครับ อย่างของคนอื่นที่ผมไปทำให้มานะครับ ถ้าเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย เวลาขอ statement 6 เดือนเนี่ย มันจะมาเป็น 6 ไฟล์ครับ คุณต้องมานั่งกดทีละไฟล์ทีละไฟล์เข้าไปนะนี่อัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ผมกดที่ไปต่อนะครับ แล้วมันก็จะถามอีกครั้งครับว่าเพิ่ม statement ไหมมันจะเพิ่มโอกาสการอนุมัตินะครับ ผมก็นึกแล้วมันไม่มีบัญชีที่พอจะเป็นรายได้ได้นะครับ ก็เลยไม่เพิ่มต่อนะครับ ก็กดไม่ต้องการส่งเพิ่มต่อนะครับ ในขั้นตอนแรกครับ ครบแล้วลูกศร 3 ตัวสีเขียวมาแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อครับผม มันก็จะมาสู่ขั้นตอนที่ 2 นะ ส่งข้อมูลเพิ่มโอกาสถ้าคุณมีนะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ข้อมูลเพิ่มโอกาสก็คุณอาจจะส่งแนบเป็นข้อมูล COD จากแอป Wallet at Post ก็ได้ หรือจะเป็นบิลการไฟฟ้านครหลวงแบบ e-bill ก็ได้นะครับ อย่างของผมรอบนี้นะครับ ผมจะแนบบิลค่าไฟฟ้าแบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปด้วยนะครับ ก็เริ่มจากว่าเผอิญผมจ่ายค่าไฟไปแล้วเนาะ ก็จะมีแอป Smart Life ครับผม Smart Life ที่เป็นเนี่ยครับ เป็นแอปการไฟฟ้าน่ะ พอจ่ายเสร็จเราสามารถกดขอ บิลค่าไฟฟ้านะครับหรือใบแจ้งหนี้เนี่ยในนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วมันจะส่งไปที่อีเมลอีกแล้วนะครับแล้วก็สลับไปที่อีเมลนะครับแล้วก็กดที่ลูกศรเล็กๆนะเซฟไว้เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วก็สลับไปที่หน้าแอป Money Thunder ครับผมเพื่อทำการอัปโหลดพอกลับมาแล้วนะครับก็กดอัปโหลดไฟล์ครับมันก็จะเด้งไปหน้าที่เราเซฟไฟล์ไว้นะครับก็กดเลือกไฟล์ครับในที่นี้ผมกดไป2ไฟล์เลยนะ invoice มันคือใบแจ้งหนี้ receipt มันคือใบเสร็จนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้แนบใบแจ้งหนี้หรือว่าใบเสร็จผมเลยแนบไป2ตัวเลยนะครับพออัปโหลดเสร็จนะครับจะมีไฟล์ขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดส่งข้อมูลครับเห็นไหมครับในขั้นตอนที่2นะครับบิลการไฟฟ้านครหลวงครับผมจะมีลูกศรสีเขียวติ๊กขึ้นแล้วครับว่าผมมีไฟล์อัปโหลดนะครับเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลเพื่อเพิ่มโอกาสครับผมมาขั้นตอนถัดมาครับขอสินเชื่อเพิ่มจะเป็นหน้าหนังสือให้ความยินยอมในการนำข้อมูลที่ได้จากบริษัทข้อมูลเครดิตเนี่ยมาใช้ทำแบบจำลองด้านเครดิตนะครับก็แน่นอนกดยินยอมครับเสร็จแล้วหน้าถัดไปมาหน้านี้ครับเพิ่มข้อมูลเครดิตเพิ่มโอกาสนะครับ มันจะบอกว่าโอกาสรับอนุมัติวงเงินสูงขึ้นนะครับโอกาสได้รับสินเชื่อวงเงินหมุนเวียนด้วยนะครับผมว่ากดเริ่มให้ข้อมูลเครดิตครับเสร็จแล้วมาหน้าถัดมาครับความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตครับเราก็อ่านข้อมูลเราไปถึงล่างสุดนะครับมันถึงจะขึ้นให้ติ๊กผ่านหน้านี้ไปได้นะครับก็กดติ๊กที่ยินยอมครับ เสร็จแล้วมันจะให้ใส่รหัส PIN อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างว่าระบบได้บันทึกความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลคุณลงในโทรศัพท์แล้วนะครับเรากดรับทราบครับผมแล้วก็จะเป็นหน้าสรุปความยินยอมนะครับหน้าสรุปความยินยอมเสร็จเราก็อ่านอ่านอ่านจนถึงด้านล่างนะครับก็มีปุ่มไปต่อกดไปต่อครับผมนี่ขั้นตอนไหนแล้วเนี่ยนะครับยังมาหน้าถัดมาอีกนะครับเป็นหน้าสรุปรายละเอียดในการสมัครสินเชื่อนะครับ เราก็ลองอ่านดูนะครับจะมีให้ติ๊กข้อตกลงและคำรับรองในการขอใช้สินเชื่อนะครับพอเราจะติ๊กปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้อ่านก่อนครับรับทราบเสร็จจะติ๊กเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กดส่งข้อมูลสินเชื่อนะครับน่าจะเสร็จนะฮะมาถึงขั้นตอนที่เรารอคอยคือส่งข้อมูลการขอสินเชื่อสำเร็จรอผลการพิจารณาประมาณ10นาทีครับแต่ทุกคนครับสมมุติว่าถ้ามันไม่อนุมัติโอเคไม่เป็นไรเรายังมีวงเงินเดิมอยู่แต่ถ้าเขาอนุมัติวงเงินใหม่มาใช่ไหมครับผมก่อนที่เราจะรับวงเงินนะครับถ้าเราดูแล้วเอ้ยไม่โอเคไม่โอเคนะเราสามารถกดไม่รับวงเงินได้นะครับมันก็จะไม่มีผลนะครับก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ทำสัญญาใหม่นะครับก็ยังมีสัญญาเก่าที่เราถืออยู่เหมือนเดิมครับผมก็ไม่รู้นะครับว่ารอบนี้เนี่ยมันจะอนุมัติเพิ่มให้ผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าค่าเฉลี่ยรายได้6เดือนย้อนหลังของผมเนี่ยกับตอนที่สมัครรอบที่แล้วนู่นนะครับรู้สึกค่าเฉลี่ยมันจะลดลงครับค่าเฉลี่ยรายได้ผมเนี่ยมันลดลงครับผมนี่ขั้นตอนก็คือรอผลนะครับกลับมาที่หน้ากลางนะครับหน้าแรกเลยของเมนูแอปเนี่ยฮะมันจะมีเรื่องของพิจารณาสินเชื่อคาอยู่แจ้งสถานะว่า รอผลการพิจารณาสินเชื่อประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็มีลูกศรข้างๆนะครับ ถ้าสมมุติเรากดไปนะครับ มันก็อยู่ในขั้นตอนที่ 3 อยู่นะครับ คือรอผลนะครับ เพราะ 4 กับ 5 เนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนว่าถ้าอนุมัติแล้วก็จะเป็นเรื่องของสัญญาตัวใหม่นะครับยอมรับสัญญาไหม แล้วก็ยอมรับเงินไหมประมาณนี้ครับ อุ๊ย มันเด้งมาแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีมันเด้งมาแล้ว เมื่อกี้ผมเห็น SMS แวบๆนะครับ Money Thunder SMS ที่มาจะชื่อว่า Thunder All นะทุกคนนะ แล้วเขาก็บอกว่าสินเชื่อของผมผ่านการอนุมัติ ให้กดทำสัญญาบนแอปนะครับ เราก็สลับกลับไปที่แอป Money Thunder อีกครั้งนะครับ รอบนี้ผมกดเข้าไปที่หน้ากลางนะครับผมหน้ากลางจากที่พิจารณาสินเชื่ออยู่มันจะกลายเป็นทำสัญญาสินเชื่อครับ คือรอเราทำนี่แหละ รอเราอ่านและพิจารณาว่าจะทำไม่ทำสินเชื่อตัวใหม่ที่เขาเสนอวงเงินมาให้เนี่ยภายใน 31 วันนะทั้งนี้ผมลองกดเข้าไปลุ้นดูซิมันจะให้ผมเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ คุณได้รับสินเชื่อเพิ่ม เนื่องจากคุณมีเครดิตดีวงเงินใหม่ของคุณ 67,400 บาทนะครับผม แล้วเขาก็มีให้เลือกว่าดำเนินการต่อหรือว่ายังไม่สนใจข้อเสนอนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมยอมรับ 67,400 บาทเนี้ยมันจะนำไปโปะสินเชื่อเดิมก่อน แล้วส่วนที่เหลือก็จะโอนเข้าบัญชีเรานะครับ โดยดอกเบี้ยครับ มาดูดอกเบี้ยนะฮะ ดอกเบี้ย 2.75 ต่อเดือน หรือเทียบเท่า 33% ต่อปีนะครับ ตรงนี้มันเป็นสินเชื่อ Nano Finance อยู่นะครับอันนี้ผมก็รีวิวสดๆเลยอ่ะสมมติผมยอมรับข้อเสนอนะครับ ผมกดที่ดำเนินการต่อนะครับ จะมาถึงขั้นตอนที่ 4 แล้วทุกคน หัวจะบอกว่าวงเงินใหม่นะครับ 67,400 บาท อนุมัติแล้วตัวเขียวๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างขั้นตอนที่ 4 เนี่ยเขาจะบอกว่าทำสัญญาเพื่อรับวงเงินเพิ่มได้เลยนะครับ ก็กดปุ่มไปต่อครับพอกดปุ่มไปต่อนะครับเขาบอกกรุณาชำระยอดเดิม 1977 ก่อนนะครับ ก่อนทำสัญญาใหม่นะครับ เผื่อว่าผมยังไม่ถึงรอบที่ต้องชำระหรือไม่กี่วันนะครับ อีกประมาณ 4-5 วันนะครับอ่ะผมก็กดชำระค่างวดก่อนนะครับ อันนี้มันถูกกฎหมายนะ แต่เผอิญมันมียอดงวดค้างอยู่นะครับ ผมก็ต้องกดอ่ะชำระนะครับ ในที่นี้ผมเพิ่งชำระไปสดๆนะครับ พอกลับมาสู่แอป Money Thunder เขาจะบอกว่าหากคุณชำระแล้วเนี่ยกรุณารอไม่เกิน 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วจะได้ทำรายการต่อนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจ่ายสดๆร้อนๆไง ค่างวดเนี่ยมันก็เลยรออัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้กลับมาทำสัญญาสินเชื่อกันใหม่นะครับ ตัวใหม่ มาอยู่ในขั้นตอนการขอวงเงินเพิ่มกันต่อนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมจ่ายค่างวดที่ค้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ ก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็กดไปต่อในขั้นตอนที่ 4 นะครับ เสร็จแล้วหน้านี้มันจะถามว่าคุณต้องการรับเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับ สามารถรับเงินเพิ่มได้สูงสุด 33,000 บาทอ๋อ เท่ากับว่าวงเงินเก่าอ่ะผม 50,000 กว่า แต่ผมจ่ายไปแล้วใช่ไหมครับ จ่ายไปเยอะแล้วนะครับ เกือบครึ่งทางแล้ว กับวงเงินใหม่ 60,000 กว่าเนี่ย พอมันหักลบกันเนี่ย ผมสามารถเบิกเพิ่มได้อีก 33,000 ครับอ่ะอันนี้ผมกด 33,000 นะครับพอกด 33,000 นะ หน้าถัดไปมันจะโชว์ว่าอ่ะสรุปวงเงินสัญญาใหม่นะครับ วงเงินใหม่เนี่ย 67,307 บาทจุด22 สตางค์นะครับ จะไปหักสัญญาเดิมที่ผมคาไว้นะครับ แต่เป็นแบบลดต้นลดดอกนะ จะหักไป 34,307 บาท 22 สตางค์ ฉะนั้นเงินที่เหลือ 33,000 เนี่ยจะโอนเข้าบัญชีนะครับ ตรงนี้ถ้าทุกคนยังไม่โอเคนะครับ สามารถยกเลิกไม่ต้องทำรายการต่อได้ ก็จะไม่เป็นหนี้ใหม่นะครับ ถ้าอย่างผมนะครับ เห็นแล้วว่าช่วงนี้ต้องการใช้เงิน เพื่อเอาไปหมุนเวียนสภาพคล่องต่อ หรือเอาไปลงทุนในการประกอบธุรกิจเพิ่มนะครับ ผมกดที่ปุ่มยืนยันครับผม เสร็จแล้วหน้าถัดไปจะบอกข้อเสนอการผ่อนสำหรับคุณนะครับ วงเงินที่อนุมัติก็คือ 67,000 กว่านี่แหละครับ ผ่อน 60 เดือนนะครับ จะผ่อนอยู่ที่เดือนละ 2,304 บาทนะครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับวงเงินที่คุณได้รับสินเชื่อนะครับ อัตราดอกเบี้ย 33% ต่อปี ถามว่าแรงไหมก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แต่ผมตั้งใจไว้แล้วว่าเงินก้อนนี้เนี่ยค่างวดแต่ละงวดเนี่ยผมจะเบิ้ลการโปะ 2-3 เท่าครับ จะจ่ายให้ตัดต้นมากขึ้นในแต่ละงวดครับ ก็ประมาณ 6,000-7,000 บาทนะครับ มันจะได้ประหยัดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นไปให้มันหมดไวๆครับ หรือว่าคุณอยากผ่อนจบเร็วกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนค่างวดได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราตั้งขั้นต่ำแล้วเราจ่ายมากขึ้นอย่างนี้จะดีกว่าครับ เรียกว่าอย่าไปกดดันตัวเองครับ ผมกดที่ดำเนินการต่อนะครับ มันก็จะมาสู่หน้าถัดไปเลือกช่องทางการชำระเงิน มี 2 ข้อให้เลือกนะครับ ว่าจะเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ หรือว่าจะเข้าที่พร้อมเพย์นะครับ ที่เราผูกบัตรประชาชนไว้ ในที่นี้ผมเลือกเข้าบัญชีไทยพาณิชย์แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดไปต่อครับ มันก็จะถามว่าใช้บัญชีไทยพาณิชย์หมายเลขนี้ในการรับเงินใช่ไหมนะครับถ้าใช่ตรวจสอบก่อนนะ ถ้าใช่ก็กดใช้บัญชีนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นรูปสายฟ้านะครับ ทำประมวลผลอยู่ครับ เสร็จแล้วก็จะมาสู่หน้านี้ครับ จะเป็นเรื่องของสรุปข้อมูลการทำสัญญาครับผม แล้วมันก็จะขึ้นหน้าสัญญาเล็กๆมาให้เราก็อ่านนะครับ เสร็จแล้วก็กดล่างสุดครับ รับทราบครับผม เสร็จแล้วมันจะติ๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็กดยืนยันการทำสัญญาสินเชื่อครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัสพินครั้งสุดท้ายนะครับทำสินเชื่อสัญญาใหม่เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมเป็นหนี้สัญญาใหม่แล้วนะครับ สัญญาเดิมเขาจะเอาไปโปะให้นะครับ ก็จะปิดไปเป็นสัญญาใหม่นะครับ ก็ทำสัญญาสินเชื่อสำเร็จ เงินจะโอนเข้าบัญชีคุณภายใน 10 นาทีนะครับ และคลิปนี้นะครับ โอ้โหทำไปทำมาก็ยาวเหมือนกัน เพราะว่าผมต้องเว้นระยะในการสมัครเพื่ออธิบาย แล้วก็แคปหน้าจอเพื่อขึ้นรูปให้ผู้ชมเห็นนะครับผม ถ้าใครที่ทำตามขั้นตอนจริงๆเนี่ยไหลไปนะครับ ก็ใช้เวลาผมว่าประมาณ 15-20 นาทีได้นะครับ ขอให้คลิปนี้เป็นสาระแนวทางการขอวงเงินฉุกเฉินเพิ่มนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ อย่าไปโดนสินเชื่อมิจฉาชีพหลอกเอานะครับ แล้วส่วนใครที่สนใจสมัครแอปกู้เงิน Money Thunder นะครับ ที่ยังไม่เคยสมัครหรือสมัครแล้วไม่ผ่านนะครับ เกินสัก 5 เดือนขึ้นไป แล้วก็ลบแอปทิ้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเปเปอร์จะทิ้งลิงก์นะครับในการสมัครของแท้ไว้นะครับในช่องคำบรรยายใต้คลิป กับในช่องคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้นะครับที่ทิ้งไว้ให้เพราะหลายคนถามมาเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้มันโหลดยังไงนะครับผมทิ้งไว้ให้จะได้ไม่ไปโหลดผิดตัวหรือไปโหลดโดนแอปกู้เงินมิจฉาชีพนะครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วพบกันทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์สำหรับวันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนพักผ่อนก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ